สวัสดีจ้าพี่น้อง มาเดินเล่นกับโอลี แต่ว่าอากาศไม่ ดีเลย เลยไม่เห็นวิวสวย <laughs> เนี่ยมาดูสวนเขาพาดูสวนเขาแป๊บนึง เขาเขาปลูกต้น ต้น ต้น มัสตาร์ด นี่ต้น เออ เขาเรียกอะไร ต้นแมงแมงปอเนาะใช่ไหม หรือว่างวงช้างนี่แหละ ดอกมันจะเหมือนงวงช้างมันจะงอหรอกเป็นสีม่วงเนาะสีฟ้าอมม่วงเนาะ แล้วก็มีต้นน้ำตาลด้วย เขาปลูกไว้ ปรับพื้นที่เขาพี่น้องทำปุ๋ย มีข้าวด้วยเนาะนี่ ตั้งแต่รอยปลูกข้าวปีที่แล้วเนาะ เออตอนแรกว่าจะมาดูมันมีดอกเพราะว่าบางที่มันมีดอกแล้วเนาะทานตะวันก็มีนี่ นี่ต้นไอ้นี่ ต้นแอปเซนต้นแอปเซนต้นถั่วลันเตาจ้ะถั่วลันเตาก็มีเขาปลูกร่วมกันเนาะ เขาปลูกร่วมกันหรือไม่มันก็เป็นจากของปีที่แล้วหล่นอยู่เนาะ มันยังไม่เป็นดอกเป็นป่าใหญ่อยู่ยาวไปทางหลังนู่น เดี๋ยวมันเป็นดอกพามาดูอีกรอบ <laughs> ไปเดินป่ากัน เดินป่ากันมันมีมันอยู่ตรงบ้านเขาเดี๋ยวเขาว่าเอาเดี๋ยววันหลังพามา เดินมาเก็บตรงป่า เขาบ้านนี่หลังนี่เขามี วันวอลนัทขายด้วยพี่น้องวอลนัท วอลนัทเอ้ย จากต้นบ้านเขาหรือเปล่าไม่รู้เนาะ บ้านเขามีต้นไม้หลายเพราะบ้านเก่าแก่มากเลยเก่าเก่า ตรงนี้ไปได้ไหมลูกข้างล่างนี่
ไม่รู้
เออ ป่าธรรมชาติหมาให้จูงนี่ ไม่ให้ปล่อยหมานี่ เพอเดี๋ยวมันไปกัดสัตว์นี่นี่ <laughs> มันมา ดอกไอ้ มัสตาร์ดยังไม่บาน ยังไม่เป็นดอกก็ดอกไอ้ ดอกงวงช้างดอกแมงปอเนาะจะเขาเรียกชื่ออะไรกันแน่เขาจะปลูกไว้แล้วแมงผึ้งมันชอบ เสียงนกไอ้นั่นร้องเนาะ นก นกอะไรลูกเขาเรียกอะไรค้างคาวไม่ใช่ค้างคาวอีแรง เยอรมันเรียกอะไรลูกนกอินทรีอ่ะเอส Adler นกอินทรีเนาะ Adler เนาะ
ไม่รู้
มีเห็ดไหมฮะ เขาปากันพี่น้องเขาปากัน
เขาห้าม
ไหน
ให้เดินแต่ทาง
ไม่ไม่เห็นป้ายไหน
ป้ายเมื่อกี้นั่นแหละเดินผ่าน
เอาอีกแหละทำไมถึงห้ามตลอดเลยเมืองนี่ฮะ
เพราะว่า Naturschutzgebiet
เออแล้วก็ห้ามเข้าไปขี้ไปเยี่ยวด้วย <laughs> แต่ไม่มีห้องน้ำแถวนี่มันก็ต้องมีคนแอบเข้าไปเลยเนาะ
อืม
แอบเข้าไปเยี่ยวไปขี้เวลาปั่นจักรยานมาแล้วปวดก็ต้องเข้า เนาะ มันเป็น ป่าธรรมชาติเลยไม่ให้คนเข้าอ่ะโอ้โห ก็มีเรื่องเด็กหน่อยเข้าไปอยู่ โอ้ ตรงไหนก็เขียนป้ายห้ามเอาไว้แล้วที่เขาไปหาเห็ดยังไงเนาะ โอ้ยจะพาไปดูเห็ดสักหน่อยไหม ไม่มีเห็ดให้ดู มีแต่ต้นไอ้แนวนี้เนาะ ก็นั่นน่ะรอยคนเขาลูก ไม่มีใครปั๊บหรอกวันอาทิตย์ <laughs> วันอาทิตย์ไม่มีใครปั๊บหรอก มันมีป่าไม้มาเดินดู ป่าไม้แถวบ้านเราก็หลายอยู่เนาะแต่ว่า แต่ว่ามันเป็นแบบว่าไม่ใหญ่เลยอ่ะมันเป็นแบบตรงนั้นนิดนึงตรงนี้นิดนึง เราขึ้นรถเมล์มาจ้ะ ขึ้นรถเมล์ ขึ้นรถเมล์แต่เราก็ ลงรถเมล์แล้วก็ เดินกลับบ้าน <laughs> ขึ้นรถเมล์จากในเมือง คนเดินหลายอยู่ไม่น่ากลัวดอก โอ้ยตรงนี้ดูเขาจะปลูกอะไรโน่นอย่างงี้ลูกงัวอยู่นี่ โอ้ยลูกโอ๊กเต็มเลยลอยเขามากวาดถนนด้วย เขามากวาดให้เดินนี่ดูดูลูกโอ๊กดู ลูกโอ๊กปีนี้ดูดูตรงไหนก็ดูเนาะ ดู มาถ่ายใกล้ๆให้ดู หาลูกที่มีหัวให้หน่อยลูกหัวจุกมันน่ะลูก ถ่ายดูยังงี้คนนึกไม่ออกว่าลูกโอ๊กมันแบบไหน เป็นแบบว่าเออ ที่ในหนังกระรอกมัน <laughs> ที่กระรอกมันเนี่ยที่กระรอกมันชอบ เออ กระรอกมันชอบถือนั่นน่ะในหนังการ์ตูนน่ะ <laughs> ให้ดูยังงี้นึกไม่ออกเนาะ โอ้ดูว่าอย่างไร ดกทุกปี เนอะ แต่ว่าแถวบ้านเราไม่ไม่ไม่ทุกปีหรอกเนาะที่แบบต้นกับบ้านน่ะเนาะ แถวนี้มัน ในป่าแบบว่าต้นมันใหญ่แล้วดูว่าโอ้โหมีแต่ต้นใหญ่ๆ มันน่าก็ลอยมีคนเดินอยู่นะ โอ้นั่นไงเห็ดน่ะมองไปรอยเห็ดงอก เดี๋ยวเข้าป่าไปดูเห็ดแป๊บนึงเด้อมันมีคนเห็นหรอก ดูให้หน่อยค่ะกี่นาทีละค่ะ
ห้านาทีสามสิบเจ็ด
ห้านาทีสามสิบเจ็ดยังงั้นเราพักไปตรงนี้ก่อนถ้าเห็นสวยๆจะถ่ายให้ดูอีก จ้า เดี๋ยวมาเจอกันอีกรอบสวัสดีจ้า